สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับช่องตั้มพาแซ่บอีกแล้วนะครับ กับเมนูเนี่ยครับ ปลาหมึก จิ้มซีฟู้ดครับปลาหมึกซีฟู้ดนะครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับหลายๆเนี่ยคนก่อน มื้อนี้มากินกับหลานครับ หลานเติ้ลครับ
ครับ
สวัสดีครับยังสวัสดีอีกรอบนึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลานเติ้ล กึ่งเหนือกึ่งอีสานนะครับ หลานเติ้ล กินเก่งพอสมควร ดูสรีลาได้โอเคครับ มื้อนี้ก็บ่ได้พูดพร่ำทำเพลงครับมื้อนี้ก็ สิมากินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยนี่มื้อนี้ แตงกวาครับ มะระขี้นกมีผักมากมายครับนี่ ผักซีเอ้ยถั่วฝักยาวเอ้ยผักสลัดสลัดแก้วครับมื้อนี้ได้สลัดแก้วมา
อืม ใช่
มี เอฟ ซี ซื้อมาฝากนะครับ ก็ จัดเลยครับนั่นนี่ก็ช่วงเช้าๆก็กินข้าวเช้าไปน้ำพอดี โอเคครับ เดี๋ยวกินเลยครับ ลงมือแล้วอ่าคุณหลานกินเลยลูกอ้าว จัดเลย อืม อ่า มาแล้วครับ แต่ลูกกินอะไรเด้อ โตกับนี้พี่น้อง โตครับ คำใหญ่กว่านะ อืม หลานเรียนอยู่ปอไหนแล้วลูก
ปสองครับ
อยู่ปสองกันนะครับ ลูกหลานก็มาเนี่ยมาร่วมกินน้ำ ลูกหลานมากกว่าเหมือนบ่ลูกมากินปลาหมึกว่าอืมกินอะไร คำใหญ่ อืม อืม ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ สลัดกันนะ ลุงกินสลัดกัน อืม ต้นตาลต้นตาลพี่น้องกับหลาน นี่ โอ้คำตาตีพี่น้องเลย อืม อืม แซ่บครับแซ่บ พี่น้องมากินข้าวกันนะครับเด้อ ปลาหมึกซีฟู้ดครับ ลวกจิ้มครับอืม
แซ่บหลาย
นี่ได้ปลาหมึกมาสองโลครับกินกับหลาน ตามกับพูละโลเลยนะลูกนะ แซ่บตาตายพี่น้อง ใส่กระเทียมน้ำพี่น้อง
ตักไปกินข้าวตั้งตรงนี้แหละ
ต้มเงา
เตินเราน้ำเนี้ยเตินแซ่บบ่
แซ่บปะลูกแซ่บว่าแซ่บ แซ่บปะกินหลาย มาลัง จะได้พอมานั่งน้ำฮะ ครับ ไปกันไปเลย น้ำจิ้มก็เผ็ดพอสมควรแต่หลังกินเผ็ดได้นะครับ อืม มีแมวน้ำตามตัวไหม มาร่วมถ่ายทำครับ แล้วเดี๋ยวอาหารเมนกินเนอะ
ป้าไปกินข้าวตั้งตรงนี้ก็ได้
อืม
เรากินยังแบบตั้งเครื่องนั้น
ผักแก้วพี่น้องครับแก้ว
แซ่บอีหลี
พุ่งออกไปครับ
อันนี้ไหน
ผักปลอดสารพิษครับซุ้มเนี่ย กินได้บ้าง อืม ตลาดกินเก่งมากครับครับครับ
แซ่บอีหลี
เพราะว่า กินเขา
ว่าวเหนือภาษา แม่รู้ว่าวเหนือภาษาแม่รู้
นี่แม่
ลำบ่
ล้ำขนาด
ลำขนาด วัตบานเขาเนี่ยลำเนี่ยฟ้อนเลยเลยครับลูกฟ้อนย่อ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 เลย ครับพี่น้องครับพี่น้อง อืม ตักเขาตักนี่ได้เป็นอย่างเดียว แม่บ้านหั่นมาอย่างดีครับ อืม แบบก็หลายครับ กินแล้วลูกกินแล้วก็หลายอ่า ครับอืม
เนื้อแน่นๆ
อืมเนื้อแน่นๆครับ
อร่อยอีหลี
ไปจ่ายตลาดกับหลานเนี่ยครับมันเนี่ย หลานบ่ดื้อครับแต่แต่มาแต่ไปน้ำกัน
แซ่บอีหลี
เอาลูกอ่ะ กินกับหลานตอบไม่ได้เลยลูกเด้อปีนี้นะตอบให้เรียนไหนเก่งเรียนเก่งครับหลาน ใช่ลุงวะ อืม รักเจ้าน้อง แนวแต่แบบมันเด้อ
พี่น้อง
สมุนไพรทั้งนั้นบ้านเฮา ผักและยางสมุนไพรทั้งนั้นครับ
ผักคือสมุนไพร
ครับ สมุนไพรใหม่สดๆเลยครับ อืม ยิ้มไหมล่ะลูก
ยัง
อืม นะ มาครับ อืม
แซ่บแซ่บ
อ๋อเหรอครับนี่ เป็นที่หนังสำรักอ้าวเวลากินต่อเลย อ่ะ กินกับหลานจะคำก่อน
อืม
หลานหมักนะครับ เอาหนวดยามหน่อย อืม เป็นทีอิ่มหนำสำราญ มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไปเท่านี้ครับเดี๋ยวจะไปกินต่อกับแม่บ้านกับหมู่ทั้งนอกนะครับ มื้อนี้ก็ ขอจบคลิปติดพากันลาไปเลยกับหลานนะครับนะหลานเติ้ล ฝากไปน้ำนะครับ ผู้ใด มักกับซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตั้มพาแซ่บกับช่องตั้มพาแซ่บครับผม อือฮึมื้อนี้ก็ขอสวัสดีแล้วก็ลาพี่น้องไปเลยนะครับบ๊ายบาย